สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับตั๋นนิสสันนิสสันจัดจ้าน by ตั๋นนะครับประจำอยู่ที่สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาลำลูกกาคลองสี่นะครับวันนี้เรามาชมนะฮะเจ้า Navara Black Edition สองพันยี่สิบสอง นะครับคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็น Navara Cab Black Edition นะครับซึ่งถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานั้นราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับจะได้เครื่องบล็อก สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เดินหน้า หก ถอยหลัง หนึ่ง นะครับแต่สำหรับรุ่นที่เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีดนั้นราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จะเพิ่มมาอีก ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับเกียร์อัตโนมัติ แต่เครื่องยนต์นั้นจะเป็นบล็อก สองพันสามร้อย ซีซี แต่ได้ตัวเทอร์โบคู่นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ เราจะมาชมรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมและรีวิวรุ่นที่เป็นแคปเกียร์ธรรมดา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูรอบคันกันนะครับ มาดูความสวยงามของ Black Edition เอ็ม วาย ยี่สิบสอง กันนะครับผม สำหรับกระจังหน้าของนิสสันนะครับจะเป็นแบบ interlock นะครับจะเป็นเหมือนรูปตัว V ขนาดใหญ่นะฮะจะเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับโลโก้ของนิสสันก็จะเป็นสีเงินนะครับพร้อม มี กล้องมองหน้าอยู่ตรงนี้อยู่ใต้โลโก้คำว่านิสสันจะมีกล้องมองหน้าให้นะครับสำหรับนิสสันนาวาร่า Black Edition นี้ก็จะเป็น กล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันให้นะครับ สำหรับลวดลายของ Navara Black Edition นะครับจะเป็น สติกเกอร์ลายดำขาวนะครับจะเป็นสติกเกอร์ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะครับ ไปถึงด้านกระบะด้านท้ายพร้อมกระบะด้านข้างนะครับสำหรับไฟหน้ารุ่น Black Edition นั้นโคมไฟหน้าจะเป็นแบบเขาเรียกว่า Cross แอล อี ดี นะครับไฟหน้าด้านในจะมีโคม แอล อี ดี ทั้งหมด สี่ ดวงนะครับสองดวงบนจะเป็นไฟสูง สอง ดวงล่างจะเป็นไฟต่ำนะครับลำแสงจะเป็นลำแสงสีขาวนะครับพร้อม Daytime Running Light มาให้นะครับไฟไฟเลี้ยวอยู่ที่ในโคมไฟเลี้ยวมี หนึ่ง จุด แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างอีก หนึ่ง จุดนะครับสำหรับโคมไฟหน้าที่เป็นแบบ Cross แอล อี ดี เนี่ยเราทดสอบกันมาแล้วนะครับว่าให้ความแสงสว่างให้ลำแสงที่ยาวขึ้นกว้างขึ้นทัศนวิสัยในการขับขี่ในยามค่ำคืนดีขึ้นกว่าโคมไฟที่เป็นหลอดโปรเจคเตอร์หลอดเดียวถึงประมาณ สามสิ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับล้อแม็กที่ติดรถมาเลยนะครับสำหรับ Black Edition จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วรมดำมาเลยนะครับรัดด้วยยางขนาด สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับพร้อมซุ้มล้อจะเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะทั้งหน้าและด้านหลังนะครับอันนี้คือเป็นซุ้มล้อที่แต่งมาจากโรงงานเลยนะครับในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะครับครอบเป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับตรงกระจกมองข้างนี้ก็จะมีกล้องตัว สามร้อยหกสิบ องศาติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีดำนะครับพร้อมเป็นตัว wireless นะฮะเป็นตัว keyless entry นะครับไม่ใช่ wireless โทษทีนะฮะเป็น keyless entry นะครับคือสามารถกดเปิดปิดประตูได้ที่ตรงรีโมทตรงประตูได้เลยไม่ต้องเปิดจากกุญแจก็ได้นะครับอันนี้สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับด้านท้ายของ นิสสัน Navara นะครับผมฝากระโปรงท้ายนั้นก็จะมี คาดสติกเกอร์สีดำใส่ตรงนี้ให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ฝากระบะท้ายของนิสสัน Navara นะครับจะสามารถล็อกได้ไม่เวลาเราจอดอยู่ที่จอดรถคนไม่สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายตรงนี้ได้เราสามารถถอดกุญแจจากตัวรีโมทมาเพื่อจะล็อก ฝากระโปรงท้ายตรงนี้ไว้ได้เลยฮะไม่มีใครมาเปิดเล่นได้อันนี้คือเพิ่มความปลอดภัยอีกจุดหนึ่งของ Navara ครับ มาสำหรับกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายก็จะเป็นแบบสีดำทั้งชิ้นนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมดสี่จุดนะครับในนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับดำทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือเพิ่ม ความปลอดภัยสำหรับด้านหลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับ cab นะครับเป็นแบบ Open Cab นะครับเปิดได้กว้างถึงประมาณ เก้าสิบ เกือบ เก้าสิบ องศานะครับสามารถมีของวัสดุชิ้นใหญ่หรือคนตัวใหญ่สามารถเดินเข้าไปนั่งได้สบายนะครับห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างพอสมควรนะฮะใส่ของได้นั่งได้สบายนะครับครับเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องโดยสารของ Navara Black Edition นะครับมาเริ่มกันที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ นี่ ปรับให้ได้สมดุลของตัวเองแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ถนัดมือนะครับ ด้านซ้ายของพวงมาลัยจะเป็น จุด multifunction นะครับคือ control เครื่องเสียงด้วยสามารถเปิดดูที่ หน้าจอเอเวอเรสต์ต่างๆความเร็วเฉลี่ยน้ำมันเฉลี่ยปรับตั้งค่าต่างๆที่หน้าจอ ที เอฟ ที ได้เลยนะครับสำหรับฝั่งด้านขวาก็จะเป็นแบบระบบ Cruise Control สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้นะครับสำหรับฝั่งด้านขวานะครับ สำหรับหน้าจอของ Navara Black Edition รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยแต่ก็คือใช้สายเสียบเข้าไปนะฮะหน้าจอก็จะขึ้นที่ จอกลางของวิทยุได้เลยนะครับสำหรับ แอร์ ระบบแอร์จะเป็นแบบระบบแอร์อัตโนมัติสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับคนนั่งโดยคนนั่งด้านซ้ายก็ปรับแอร์อุณหภูมิหนึ่งคนขับก็ปรับแอร์อุณหภูมิได้นะฮะซึ่งนี่คือสามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับสำหรับเกียร์ ของ Navara รุ่นเกียร์ธรรมดาจะเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้าหก speed ถอยหลังหนึ่งนะครับอันนี้ มาให้พร้อมเลยนะครับเข้าเกียร์ง่ายนะครับตัวนี้เข้าสะดวกสบายนะครับ เบรกมือนะครับตรงนี้ ที่วางแก้วน้ำตรงกลางจะมีทั้งหมด สอง จุดให้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะครับ กล่องเก็บสัมภาระ ตรงกลางก็จะมีจุดชาร์จแบตนะฮะจะมี Type C ให้ด้วยนะครับในนี้นะครับมี สอง จุดให้ชาร์จแบตได้นะครับผมครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมรถนะครับ ผมตั๋นนิสสันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับเพจ Facebook นิสสันจัดจ้าน by ตั๋นสำหรับช่อง YouTube นะครับนิสสันจัดจ้าน Channel แล้วก็ช่อง YouTube ของนิสสันทวีทรัพย์นะครับขอลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับแคมเปญนะครับสำหรับเดือนนี้ลูกค้าที่สนใจ Navara Black Edition สามารถดาวน์เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับมีของแถมให้ครบประกันภัยชั้นหนึ่งอะไรมีให้ครบหมดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากสอบถามโปรโมชั่นก่อนนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาลำลูกกานะครับเบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก สาม สอง สำหรับเบอร์ส่วนตัวของผมตั๋นนิสสันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ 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 นะครับสยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาลำลูกกาขอบคุณและสวัสดีครับ